ใส่แว่นตาด้วยใส่แมสด้วย พอแล้วหายใจมันวิ่งขึ้นไปหาแว่นตา แว่นตาเป็นฝ้ามาเลยมองไม่เห็น <laughs> ได้อันหนึ่งเสียอันหนึ่งเสียอันหนึ่งได้อันหนึ่ง โลกนั้น จะได้ทั้งสองอย่างนะหายากกว่า <laughs> หลวงพ่อเองอยากจะย้ำ คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานของหลวงพ่อ ที่เป็นศิษย์เจ้าในศิษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวแถวสายหลวงปู่หล้า เขมปัตโต วัดบรรพตคีรีภูเจ้าก็ลูกศิษย์เก่าแก่ดั้งเดิม ลูกศิษย์ใหม่พระตลอดถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหลาย ที่นับถือเลื่อมใสในศรัทธาหลวงปู่หล้าเขมปัตโต ก็ได้ จะได้ซ่อมเจดีย์ใหญ่จะได้ซ่อมใหญ่คราวนี้เพราะมัน ทะลุผุพัง คล้ายๆว่ามัน กร่อนมันล่อนลงมา โมเสก จะทำให้มันจบจบไปซะ ก็เนี่ยแหละได้เซ็นสัญญาไปแล้ว ให้เสียต้อมคุณต้อมเป็นคนเซ็นสัญญาคู่กับคู่สัญญา ในช่างมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ผู้รับเหมานะ เขาจะทำเวลาห้าเดือนเนี่ยที่ว่าห้าเดือนเนี่ยละทำให้หลวงพ่อ หนักใจสักหน่อยเพราะว่าถ้าว่าเป็นปีหลวงพ่อก็คงไม่หนักใจ ห้าเดือนเนี่ยเซ็นสัญญาไปแล้วอีกจากนี้ไปห้าเดือน ก็จะได้ใช้เงินประมาณไม่ใช่ประมาณนะ ตามสัญญาเขา สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน หลวงพ่อก็เลยบอกว่าอืม เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาเลขเอาเลขกลมๆมาสักห้าล้าน ถ้าได้สักห้าล้านก็น่าจะเพียงพอ แต่วันนี้ก็ดูดูเลขบัญชีแล้วก็ได้ประมาณล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะนะลูกหลานนะ ก็มีคน ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม ก็โอนเข้ามา เนี่ยแหละ แต่งวดแรกก็ยังไม่พอยังขาดอยู่เก้าหมื่นกว่าบาท <coughs> งวดแรกนะ เพราะงวดแรกเนี่ยเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น สองพัน งวดที่สองหนึ่งล้าน งวดที่สามหนึ่งล้าน งวดที่สี่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันงวดที่สี่นะ อันนี้จ่ายไป มัดจำไปงวดหนึ่งก็เลยโอน เสียต้อมโอนไปให้เขาแล้วนะแต่หลวงพ่อยังไม่ได้ยังไม่แทนเสียต้อมนะ แต่เราผู้ใด อยากจะรู้รู้ในรายละเอียด ก็ สักถามเสียต้อมได้ เพราะคุณต้อมต้อมเขา ก็ให้ ส่งไลน์ไปให้กลุ่มต่างๆได้รับรู้รับทราบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พอมาพูดเรื่องการเงินเศรษฐกิจอย่างนี้ โรคภัยไข้เจ็บของประเทศชาติอย่างนี้ โลกยุคนี้สมัยนี้ ก็หลวงพ่อไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่รู้นะรู้นะ แต่หลวงพ่อจะไม่เอากับผู้ที่ไม่ไม่พร้อมนะ ผู้ที่พร้อมมีอยู่ถ้าผู้มีพร้อมขอเชิญนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ผู้ที่ไม่พร้อมอย่าอย่าเข้ามาเดือดร้อนตนเอง หลวงพ่อไม่ต้องการกับเงินที่ผู้ที่เดือดร้อนนะ แต่ผู้ที่ไม่เดือดร้อน เชิญร่วมกัน เพราะว่างานงานนี้เป็นงานที่จำกัดมากเพียงห้าเดือนนะแล้วกระจายไปแล้วหนึ่งเดือนแล้ว ยังเหลืออีกสามเดือนยังเหลืออีกสามงวดนะ เขาจะเสร็จไปในห้าเดือน เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ถึงจะว่า มากไหมก็ไม่มาก ถ้าจะเปรียบเทียบกับเจดีย์องค์หลวงตาแล้วไม่มากนะ แต่ตรงที่ไม่มากก็จริงแต่จะโยนให้ผู้ใดใครผู้หนึ่ง เงินตั้งสี่ล้านกว่าห้าล้านก็หนักพอสมควรเพราะนั้นก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันแบก เฉลี่ยเฉลี่ยกัน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงปู่ พอสร้างเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ของหลวงปู่อินนะหลวงปู่อินไม่ค่อยขึ้นภูจกก็จะไม่ได้อีกแล้วนะ แต่ก็เป็น สมบัติของพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องเชิดชูบูชาพระคุณหลวงปู่ของเราที่เรารักเคารพนับถือเลื่อมใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำคำสอนของหลวงปู่ กูอยู่ในแอปก็มีแล้วก็เสียต้อม เอาทำคำสอนหลวงปู่ออกมา <laughs> บอกกล่าวไม่รู้ ก็หลายเรื่องเหมือนกันที่เป็นธรรมเทศนาหลวงปู่ ให้กับผู้คนทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาเป็นแนวความคิดนะ เพราะนั้นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตขอเชิญนะที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อ ก็ไม่มากหรอกประมาณห้าล้าน แต่ตามไม่จริงกันนะสี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน หลวงพ่อก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ซะสักห้าล้าน แต่จะให้โยนให้ผู้ใดใคร ก็หนักพอสมควร แต่วัดของเราก็สมทบไปแล้วนะลูกหลานนะ ห้าแสนบาทโอนเข้าบัญชีประเดิมเลย แต่ว่าถ้าว่ามันไม่พอ แต่ที่ยังไงไม่พอหลวงพ่อเองเป็นต้นคิดนะ หลวงพ่อก็ น้อมรับ ในการที่มันขาดเหลือขาดตก เพราะหลวงพ่ออยากจะให้มันเสร็จนะแต่ถ้าศรัทธาญาติโยมลูกหลานผู้ใดใคร ไม่เดือดร้อนก็ช่วยแบกกับหลวงพ่อด้วยก็ดีเหมือนกันนะทุกศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าว่าผู้ใดอยากจะ รู้เลขบัญชีกับเสี่ยต้อมก็ได้ เรียกว่า มันมีอยู่แล้วนะ พอพูดถึงเจดีย์หลวงปู่หล้า ที่หลวงพ่อพูดไปนะมันมีตัวเลขบัญชีอยู่ใต้ ใต้ฐานอยู่แล้วล่ะถ้าใครติดตามเฟซนะ เฟซหรือ YouTube ก็อยู่ในนั้นล่ะ อันนี้ก็เล่ากล่าวแต่ส่วนอื่นเจดีย์ของหลวงตาก็รู้สึกว่า ไปได้เรื่อยๆอยู่ ก็คงไม่หนักหนาแต่วันนี้ก็ได้ยินทราบข่าวว่าเขาจะเบิกอีก เบิกเขาเนี่ยคือเบิกตกแต่งภายใน ตกแต่งภายในที่เราตกลงกับสัญญากันไว้แล้วนะ แปดสิบเอ็ดล้านสี่แสน ตกแต่งภายในประวัติของหลวงตา แต่อีกไม่กี่วันนะเขาคงจะทำเรื่องเบิกมาอีก บอกว่าคณะกรรมการบอกบอกแล้วบอกว่าจะขอเบิกประมาณยี่สิบล้านครับหลวงพ่อ หลวงพ่ออืมเอา ในเมื่อตกลงกันไว้แล้วก็คือตกลงกัน ต้องจะต้องหาให้เขานะ เนี่ย จตุปัจจัยมันยังไม่นิ่งนะลูกหลานนะ ยังไม่นิ่งนะ แต่มันเสร็จเมื่อไหร่ หลวงพ่อก็จะบอกว่าพอนะ ถ้ามันยังไม่เสร็จหลวงพ่อก็จะต้อง บอกกล่าวเล่าสิบศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่พอไหมข่าวนี้ ที่ยี่สิบคิดว่าน่าจะเพียงพอ เพราะก่อนของเราเนี่ยแต่ฆาตกรเขาก็จ่ายทางบ้านตาดนะลูกหลานนะ แต่คราวนี้เขาจะเบิกเราเพียวๆเลยล่ะคราวนี้คราวคิดว่านะ แต่เขาเราก็เตรียมพร้อมไว้อยู่ เรื่องตกแต่งภายใน อันนี้คือเจดีย์ของหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดนะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังเมื่อได้ยินแล้วก็ไม่ต้องหนักใจทุกคนไม่ต้องหนักใจ แต่ขนาดหลวงพ่อเองคนพูดหลวงพ่อยังไม่หนักใจใช่ไหมล่ะ ถึงวันนั้นมาจะทำยังไงอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไม่มีปัญหา ถ้าหลวงพ่อ เจดีย์หลวงปู่หล้าเนี่ย ที่หลวงพ่อพูดไปหลวงพ่อตกลงกับเขาหลวงพ่อเป็นคนตกลง ในเมื่อตกลงแล้วหลวงพ่อก็พร้อมที่จะ มองดูได้ ทำได้ จึงตกลง คล้ายๆว่าเราก็จะสู้กับ เสือสิงห์กระทิงแรดอย่างนั้นนะ ช้างเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ย เรามีอาวุธพอไหมที่จะต่อสู้กับเขาได้ไหม ได้ ถ้าได้แล้วคงค่อยยังค่อยจะสู้กับเขา ถ้าเราสู้กับเขาไม่ได้นะเราก็ต้องเปิดแนบเลย <laughs> วิ่ง วิ่งหนีเท่าไหร่ อันไหนที่จะปลอดภัย แต่ที่ว่าเราจะสู้กับเขาได้เออเอา นี่ก็เหมือนกันนะนะ เจดีย์หลวงปู่หล้า เขาเสนอมา สี่ล้านสี่แสนกว่าเนี่ยเราสู้ได้ไหมหลวงพ่อคิดว่าอืม เราคนหนึ่งล่ะ ก็กับรวมรวบรวมศรัทธาญาติโยมที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ ไม่น่าจะหนักหนาหน้าขนาดนี้นะเอาตกลงนะหลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นเท่านั้นเองนะลูกหลานนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> อวด ร่ำอวดรวยอะไรหรอกเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของแผ่นดินสมบัติของพระพุทธศาสนานะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สามพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมเจ็ดค่ำลูกหลาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ศรัทธาญาติโยม ต่างคนก็ต่างอยู่ในที่มั่น กรุงเทพก็อยู่ในที่มั่น แต่ละจังหวัดในอยู่ตัวเมือง ก็อยู่ในที่มั่นของใครของเรา เก็บตัวเงียบ เพื่อรักษา อยู่บ้านรักษาสุขภาพ ถ้าเราออกมาเพ่นพ่าน ก็เนี่ยแหละโรคภัยไข้เจ็บจุดนี้ ก็ทุกคนนั่นแหะตั้งแต่หลวงพ่อเป็นต้นไปหลวงพ่อก็ระวังอีกเหมือนกันนะลูกหลาน เพราะฉะนั้นลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่านั่นแหะจะไปที่ไหนจะไปยังไงก็ให้ระเวียงระวัง ถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณสิบสี่วัน จากช่วงนี้ไป เรากักตัวไว้สิบสี่วันต่อไปแล้วก็ คงจะ โรคภัยไข้เจ็บก็คงจะจืดจางลง เขาก็จะพยายามรักษา ผู้ที่ติดแล้วนะเพื่อไม่ให้มันขยายผล แต่ฟังฟังก็ได้ยินคนตายคนตายเหมือนกันนะลูกหลานนะ ได้ยินตายอยู่ นั่นแหละเพราะนั้นเราก็อย่าไปชะล่าใจทุกคนก็ระเวียงระวัง สำหรับหลวงพ่อเอง ที่มีข่าวโด่งดัง เมื่อไม่กี่วันมานะ <coughs> อันเนื่องมาจาก ผู้ที่ เจตนาดีและเจตนาไม่ดีก็ไม่ทราบแล้วเอาข่าวลงนะ แล้วก็ดังไม่ใช่ดังธรรมดานะลูกหลานนะ <laughs> ดังไปจนถึงต่างประเทศนะ <laughs> คนต่างประเทศเขาก็ถามเข้ามา เป็นไง หลวงพ่อติดโควิดไหม พูดนะมันไม่ใช่ดังธรรมดาแล้วลูกหลาน เพราะนั้นผู้ที่จะทำอะไรลงไป ทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่คิดไม่อ่าน <coughs> ไม่ดีทางนั้นแหละ สื่อทุกวันเนี่ย ก่อนที่ใครจะลงสื่อใครที่จะแชร์เรื่องอะไรก็ระวังให้ดี หลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ แต่เป็นหลวงพ่อเป็นตาสีตาสาหลวงปู่รุ่นปู่รุ่นเดอะหลวงพ่อก็ระเวียงระวังเหมือนกันบางทีก็อาจจะ มีเรื่องถลำก็ได้ ก็หลวงพ่อก็ระวังอย่างมากเหมือนกันนะแต่ที่ยังไงออกมาจากไม่มีเจตนาเท่านั้นเองนะ เขาว่าเจตนาที่จะทำร้ายทำลายหรือว่าเจตนาอย่างอื่นไม่มี แต่นี่ก็ลูกหลานผู้ที่ออกข่าวนั่นก็คงจะเป็นลักษณะนั้นกับมั้งคือรู้เท่าไม่ถึงการ แต่พอออกไปแล้วมันผิดนะผิดกฎกติกาผิดกฎหมายของสื่อทำให้คนอื่นเสียหายได้ YouTube Facebook โซเชียลสื่อ เออ มันเพราะนั้นการที่จะออกข่าว กับผู้ใดใครต้องระเวียงระวัง อย่างที่ออกข่าวหลวงพ่อพวกลูกหลานก็คงไม่รู้หรอกว่า <laughs> เสียงหลวงพ่อนี่ดังไปถึงไหน พอไม่ได้สังเกต แต่ตามไม่จริงมัน <laughs> สืบสอบดูก็ได้นะลูกหลานนะ ดังไปต่างประเทศเพราะอะไรเพราะเฟซนี่แหละ ยูทูบนี่แหละ แต่ถึงยังไงก็ตามหลวงพ่อไม่อยากจะให้ ไม่อยากจะดังหรอก หลวงพ่อเองไม่อยากจะให้ดัง แต่ว่าหลวงพ่อมีอะไรหลวงพ่อก็พูดกับเกล่าวให้ลูกหลานฟัง เท่านั้นเอง ธรรมะธรรมคำสอนของพุทธะ สิ่งไหนที่หลวงพ่อพอจะแนะนำสั่งสอนลูกหลาน ในประเทศใน โลก ทาง ยุโรปอเมริกาเอเชีย หลายประเทศที่เป็นคนไทยไปอยู่ เขาก็ติดตามข่าวทั่วในโลกมันแคบลูกหลาน เพราะนั้นที่เราจะทำอะไรลงไปต้องระเวียงระวังเพราะนั้น หลวงพ่อเองทราบข่าว <laughs> จากลูกหลานต่างประเทศเขาก็เป็นห่วง พอมีอะไรขึ้นมาเขาก็ถามไทยเข้ามา นี่แหละอันนี้ก็คือ ข่าวแต่ตามไม่จริง เขาไปตรวจแล้วล่ะตรวจหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วลูกหลานนะหลวงพ่อก็ให้เขาตรวจ เพราะความเพื่อความสบายใจ ของคณะลูกศิษย์ลูกหาทางผอ.ที่อยู่ใกล้ทั้งในผู้รักษาการในอำเภอด้วย ถ้าอย่างนั้นก็คงจะ ถ้าว่าหลวงพ่อเป็นไรไปก็ขาดตกบกพร่องใช่ไหมล่ะ <laughs> เออแต่นี้เขาก็ มาขอตรวจหลวงพ่อให้ตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรลูกหลานติดลบเป็นลบ ลูกหลานทุกคนสบายใจไม่มีอะไร เพราะตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ก็สิบสี่ สิบสี่หรือสิบห้าวันนี้ละมั้งนะผ่านไปแล้วล่ะลูกสุขภาพหลวงพ่อก็ ไม่มีอะไร ไม่ผิดปกติ ตามแนวแถวที่ว่าเป็นโรค โควิดนั้น หลวงพ่อก็ สืบสอบดูอยู่ มีแต่โรคแก่นะหลวงพ่อนะแก่ไปเรื่อยๆลูกหลาน วันวันนี้แก่กว่าเมื่อวานนี้ แก่กว่าปีที่แล้วเดือนที่แล้ว นะ แก่ไปเรื่อย แก่ไปหาจุดจบของมัน นี่แหละหลวงพ่อดูอยู่ดูความแก่ แต่ว่าความเจ็บมีไหมมี เวทนามันก็เกิดขึ้น ตรงนั้นตรงนี้บางทีก็ตะคริวตรงนั้นตรงนี้ เออไม่เหมือนแต่ก่อน เหมือนกับรถมันแก่เนี่ย ถ้ารถไม่ออกมาใหม่ๆมันก็วิ่ง กระโดดโลดเต้น ไม่มีปัญหา พอใช้ไปนานๆแล้วก็ เดี๋ยวเพลาก็หลวม เบรกก็ไม่ดี คันลงคันเร่งตลอดถึงล้อถึงยาง มันชำรุดทรุดโทรมไปหมดเพราะมันเป็นสังขาร ร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันนั่นแหละลูกหลานนะหลวงพ่อนะมองดูอยู่ตลอด อายุเจ็ดสิบกว่าปีขนาดนี้นะตั้งแต่หกสิบปีขึ้นมานะลูกหลานนะเห็นได้ชัด มองเห็นได้ชัดตั้งแต่หกสิบปีขึ้นมา แต่หกสิบปีให้หลังก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่หรอก ก็ยังคลุมเครือคลุมเครือจะก็มองเห็นได้ ตั้งแต่ห้าสิบปีแล้ว เสื่อมค่อยไหลลง พอหกสิบมีไหลแรงพอเจ็ดสิบปีไหลลิ่วเลย <laughs> แต่พอแปดสิบปีเนี่ย <laughs> วิ่งตามไม่ทันแล้วมันเร็วไหลเร็ว เออนี่นะอายุเจ็ดสิบปีนี่ก็รู้แล้ว อันไหนเป็นอันไหน แต่ก็พยายามประคับประคองประคับประคองนะแต่ไม่รู้จะถึงวันไหนล่ะ ถึงวันไหนก็วันนั้นนะลูกหลานนะ พิจารณาไว้อยู่เสมอมรณังเม ข้าจะต้องตายมรณะธัมโมหิ ทุกคนจะต้องตายไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องความตาย นี่แหละอันนี้ก็คือพูดไว้อยู่เสมอทำความเข้าใจในใจไว้อยู่เสมอ ในเมื่อหลวงพ่อทำความเข้าใจในใจของตนเองแล้วก็พยายาม บอกกล่าวให้ทำความเข้าใจกับคณะศรัทธาญาติโยม ผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้คิดไว้นะลูกหลานเนอะ เพราะชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเราควรจะเสาะแสวงหา อันไหนคือคุณงามความดี เข้าสู่จิตใจ สิ่งไหนสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็รู้แก่ใจ เออ อย่าไปคิดหลอกลวงต้มตุ๋น คนอื่นเขา เออเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตหากินด้วยซื่อสัตย์สุจริตไม่ถึงร้อยปีแล้วต่างคนต่างตาย ถ้าได้มาโดยเป็นธรรมไม่ว่า มาด้วยมาด้วยบารมีบุญบารมี ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความขยันของเรา เออ ร่ำรวยขึ้นมาไม่เป็นไร เออแต่ถ้าว่าไปคดไปโกง เขามา ไปเบียดไปบังเขามาอันนั้นไม่ดี เออถ้าว่าได้มาโดยเป็นธรรมไม่จัดว่าเป็นความโลภนะลูกหลานนะ ถึงจะได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็เถอะ ไม่จัดว่าเป็นความโลภ ได้มาโดยเป็นธรรม ได้มาด้วยสุจริตธรรม แต่ถ้าว่าเราได้มาโดยมิจฉาชีพ ที่มาโดยที่ไม่ดีอันนั้นแปลว่า ต้องระวัง มันเป็นลักษณะความโลภในจิตใจนี่หลักของพุทธศาสนา ไม่ใช่ได้มามากนะเป็นความโลภไม่ใช่นะลูกหลานนะ เสียงอะไรลูกหลานเสียงลิงนะ <laughs> ตุ้มตามตุ้มตาม เอารับพรนะแต่นี้นะ หลวงพ่อจะให้พรองค์เดียวก็ได้วันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิตนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา